ครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนสมาชิกทุกท่านแล้วก็ FC แล้วก็เพื่อนกัลยาณมิตรทุกคนนะครับผมภาคินบารมีสมเด็จก็ได้มีโอกาสมา พบเจอท่านในไลฟ์ YouTube ที่หลังจากหายห่างเหินไปนาน <laughs> ก็ไม่ได้มาพบกับท่านนะครับหลายวันหรือว่าหลายอาทิตย์เลยนะครับวันนี้ก็ได้มาพบกันอีกพร้อมทั้งในรูปแบบการได้ให้ทุกท่านได้ชมพระ สมเด็จวัดระฆังนะครับเป็นแบบแนวทางการศึกษาสำหรับทุกท่านที่กำลังนะฮะ สนใจอยากจะเรียนรู้หรือว่าอยากจะส่องนะฮะพระสมเด็จแบบไหน เป็นอย่างไรศึกษายังไงถึงจะเข้าใจแนวทางพระมาตรฐานอย่างไร ทุกคนนะครับอยากจะมีความรู้ความเข้าใจ นะฮะวันนี้อาจารย์ภาคินก็ได้มาพบท่านอยากจะมาชี้แนะแนวทางให้กระชับเข้าใจง่ายยิ่งขึ้นเพื่อให้ทุกคนได้ถูกแนวทางในการเรียนรู้พระสมเด็จเพราะฉะนั้นทุกอย่างก็ต้องอาศัยการเรียนรู้ดูออกว่าเป็นแบบไหนเพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์ก็อยากให้ทุกคนได้มาเห็น ได้มาชมกันซึ่งเป็นแม่แบบแนวทางให้เห็นมาตรฐานนิยมจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นพระสมเด็จนะครับอยู่ที่การเรียนรู้ดูเป็นเมื่อเราเรียนรู้ดูออกดูเข้าใจนะครับก็ไม่ เชิงที่จะนะฮะแสวงหาได้ยากนะครับถือว่าเราเรียนรู้ดูเป็นดูเข้าใจทุกอย่างนะครับก็อาจจะทำให้เราได้มีโอกาสได้พบเจอนะครับเพราะว่าการศึกษาแนวทางพระสมเด็จวัดระฆังนี้เป็นสิ่งสำคัญ เป็นสิ่งที่ทุกคนนะครับต้องมาเรียนรู้ให้เข้าใจกันก่อนถ้าเราไม่ได้ศึกษาเรียนรู้ก็ดูไม่ออกนะครับเหมือนเราเห็นเพชรเม็ดงามแต่เราดูไม่เป็นว่าเป็นเพชรหรือเปล่าเป็นเพชรที่เขาซื้อขายกันไหมมันเป็นเพชรน้ำดีมีน้ำอย่างไรอะไรยังไงก็ต้องเรียนรู้ดูให้ออกนะครับไม่งั้นเราก็ไม่เข้าใจไม่ต่างอะไรกับพระสมเด็จเช่นกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มาดูแนวทางที่ถูกมาตรฐานของอาจารย์จะ ชี้แนะเป็นแนวทางกันนะครับสำหรับองค์นี้นะครับโดดเด่นในการดูก็นะฮะดูทรงพิมพ์ภาพรวมก่อนเนาะภาพรวมองค์นี้ก็จะมีนะครับโดดเด่นเส้นซุ้มขึ้นมานะครับเส้นซุ้มขึ้นมาโค้งได้ส่วนเลยนะครับ มีเห็นเส้นเนี้ยนะครับเป็นจุดหลักรู้ง่าย ด้านซ้ายนะครับของเราหรือด้านขวาขององค์พระนะครับจะมีความคมนะครับหรือจะเรียกว่า มีความลึกตรงนี้นะครับลึกทางขวามือโค้งขึ้นไปตื้นทางซ้ายมือหรือซ้ายขององค์พระนะการตัดจะต้องได้ส่วนคือจะต้องชิดซุ้มทุกองค์พระสมเด็จวัดระฆังคือเอกลักษณ์เส้นซุ้มจะต้องชิดทางซ้ายขององค์พระทุกองค์ติดขอบถ้าเหลือก็จะมีการตัดเส้นบังคับพิมพ์ให้เห็นหรือเรียกว่าเส้นกรอบกระจกนะครับเส้นกรอบกระจกนี้สำหรับไว้ทางบังคับแม่พิมพ์ให้ซุ้มได้ชิดด้านซ้ายขององค์พระจะทำให้พระนั้นมีความสวยมีเสน่ห์นะครับช่างจึงแต่งขึ้นมาเพื่อให้ดูนะครับรูปทรงพระได้ส่วนกันนะตรงนี้เป็นเอกลักษณ์ของสมเด็จวัดระฆังเขาจะมีการแต่งเส้นกรอบกระจกให้ได้ส่วนอันนี้คือการสังเกตดูนะครับอีกแนวหนึ่ง แล้วส่วนองค์พระนะครับก็จะต้องมีขนาดนะครับเหมือนเส้นข้างในวงแขนเขาเรียกถ้าดูด้วยตาเปล่าหรือดูด้วยภาพรวมตรงวงแขนก็เหมือนเป็นตัว U นะครับตัว U ก็คือนะครับเส้นด้านขวาขององค์พระนะครับมันเหมือนคล้ายตัว U ด้านใน นะครับด้านในจะมีซอกแขนต่ำกว่าด้านซ้ายขององค์พระนะครับตรงซอกแขนตรงนี้จะต่ำกว่าด้านซ้ายขององค์พระอันนี้คือหลักสากลเลยนะครับด้านขวา แล้วตรงด้านข้างนะครับข้างองค์พระเนี่ยซอกตรงนี้ก็จะตื้นกว่าทางด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายองค์พระนี่จะมีความลึกความตื้นแล้วก็ความกว้างนะจะมีส่วนกว้างหน่อยนะฮะตรงนี้จะกว้างลึกตื้นนะครับเรียกว่ากว้างลึกตื้นทำให้มองเห็นเป็นมิติเลยความคมนะครับส่วนเส้น ด้านหัวเข่านะครับหัวเข่านี้จะมีส่วนให้เห็นนะครับโดยเฉพาะด้านหัวเข่าเนี่ยบางท่านไม่ได้สังเกตจะต้องคล้ายๆมีหัวเข่าจริงๆนะครับหัวเข่าจะต้องมนใหญ่ในส่วนในการรับข้อศอกวางแขนนะครับถึงจะดูมีเสน่ห์ในส่วนขององค์พระเลยนะด้านขวาเนี่ยนะครับจะเล็ก ไปก็ไม่เป็นไรแต่ตรงด้านซ้ายขององค์พระด้านหัวเข่าเนี่ยจะต้องมนใหญ่บางท่านไม่ได้สังเกตนะครับดูแต่รูปทรงด้านอื่นแต่ด้านหัวเข่าไม่สมส่วนเลยนะครับก็เลยทำเป็นแบบเหมือนกับ พิมพ์สมเด็จแต่ว่าดูแล้วนะครับก็จะไม่เข้าพิมพ์ก็เรียกว่าผิดพิมพ์เลยนะฮะตรงนี้ให้ทุกคนพยายามสังเกตตรงด้านหัวเข่าจะต้องมนใหญ่ได้ส่วนฐานนี้จะต้องมีความห่างได้ส่วนพอดีนะครับถ้าฐานชิดไปอะไรไปก็ผิดทางเพราะฉะนั้นด้านฐานรองรับนะครับฐานหมอนรองตรงนี้นะครับจะยาวมาสังเกตนิดนึงฐานยาวชั้นสองเนี่ยมันจะเลยด้านหัวเข่ามานิดนึงนะครับโดยหลักเลยนะครับฐานหมอนจะเลยหัวเข่านะครับทางด้านขวานิดนึงทุกองค์เลยแล้วก็ฐานเรือนี่ก็เหมือนกันจะต้องเลย นะครับด้านขวาเนี่ยจะต้องเลยทางด้าน ฐานที่สองนิดนึงนะครับจะเลย <coughs> เขาเรียกว่ามันจะเหมือนกับเลยเชิดลงมาหน่อยนะครับเลยมาหน่อยตรงฐานที่สองนี่เลยด้านหัวเข่าแล้วฐานที่สามเนี่ยถึงนับจากเข่ามาจนถึงฐานที่สามเนี่ยก็จะเลยมาหน่อยนึงนี่คือการสังเกตนะครับ สังเกตส่วนด้าน ล่างสุดนะครับฐานก็จะมาชิดขวา นะครับจะเหวี่ยงมาทางด้านขวาชิดเส้นซุ้มจะชิดเส้นซุ้มเลยนะครับแล้วมุมฐานด้านล่างนะครับจะมีเนื้อเชื่อมติดนี่คือหลักนะครับสังเกตนะครับการสังเกตของฐานแล้วก็ด้านนะฮะฐานรอง ฐานรองนี้จะเป็นหลักเบสิกเลยในการสังเกตนะครับอันนี้จำไว้ให้ดีนะครับฐานรองนี้จะยืดเลยมาจาก ด้านหัวเข่าด้านขวาหน่อยนึงนะครับอันนี้คือหลักธรรมดาที่เราเห็นถ้าเราสังเกตก็จะเห็นเลย นะครับแล้วฐานรองนะครับอันนี้จำเอาไว้ว่าจะเลยกว่าฐานที่สองมาหน่อย นี่คือการดูแม่แบบวัดระฆังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับส่วนฐานล่างสุดนะครับ ตรงเส้นซุ้มด้านหลังนะครับ ก็จะห่างกันหน่อย นะครับห่างกันหน่อย แล้วส่วนท่านทางด้านพื้นนะครับ ด้านพื้นทางขวาพระนะครับ ถ้าเราดูเนี่ยพื้นผนังนะครับ หรือเส้นซุ้มนะครับ หรือว่าจะเป็นเส้นพื้นตรงองค์ข้างพระเนี่ยจะต่ำกว่าด้านซ้าย นะครับ จะต่ำกว่าด้านซ้าย ได้พิจารณาดูแล้วนะครับ เหมือนกับพื้นนี้จะต่ำกว่า อันนี้จะสูงขึ้นนะครับ หรือเส้นซุ้มนี้จะทำให้มีเส้นซุ้มเนี่ยเหมือนมีความคม เส้นซุ้มด้านขวานี่จะมีความคม ได้ดูแล้วเหมือนกับพระเนี่ยจะคม เห็นเส้นซุ้มโค้งขึ้นมาก็จะเชิดสูงเท่ากัน เส้นซุ้มนี่จะต้องเท่ากันนะครับนะแต่ถ้าด้านหน้าต่ำกว่านะครับ ถือว่าไม่เข้าพิมพ์ผิดพิมพ์เลย อันนี้คือหลักการดูพระสมเด็จจริงๆ จะเป็นอย่างนี้ นะครับ อันนี้ก็ถือว่าให้ทุกท่านนะครับ ได้มองเป็นแนวทางแบบอย่างที่ ได้มาชมกัน แล้วก็สังเกตดูลักษณะพิมพ์พระเป็นแบบที่อาจารย์ ได้ชี้แนะแนวทางสอน อันนี้เป็นแบบแนวทางที่เราได้ดูพิมพ์เนื้อ จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ที่อาจารย์ได้ชี้แนะแต่ละจุดไม่ว่าจะเป็นฐานหัวเข่าก็ดีนะครับต้องได้รับส่วนนะครับในรับส่วนของ การมาตรฐานนะฮะตรงนี้นะครับหวังว่าทุกคนพอจะดูมองออกเนาะในเรื่องของการได้ศึกษาแนวทางเป็นแบบอย่างคร่าวๆนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ก็นะครับพูดพอเป็นประมาณแนวทาง เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะได้มาลงแล้วก็มาชี้แนะแนวทางให้ทุกคนได้เห็นรายละเอียดลงไปอีกนะครับหวังว่าสำหรับวันนี้ก็พอให้ทุกท่านพอเข้าใจเป็นแนวทางนะครับขั้นแรกๆก่อนนะครับสำหรับใน ช่วงต่อไปเดี๋ยวเรามาพบกันคลิปหน้านะครับที่จะมาพูดถึงนะครับเรื่องแม่แบบพิมพ์สมเด็จขั้นต่อไปนะครับหวังว่าวันนี้ทุกท่านก็คงจะนะครับพอเข้าใจอยู่นะฮะสำหรับตัวนี้ก็คงไม่มีอะไรมาก ก็หวังว่าทุกคนคงติดตามในคลิป YouTube ของอาจารย์ภาคินนะครับ ท่านใดที่กำลังติดตามอยู่ก็ขอขอบคุณนะฮะอย่าลืมกดแชร์กด Subscribe นะฮะให้ด้วยกันแล้วกันขอบคุณทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับผม